ช่วงที่สองของรายการสภาความคิดครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับคุณผู้ฟังครับสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงของปลายปีแล้วครับปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำลังจะหมดไปครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังจะก้าวเข้ามาครับนี่อยู่ในช่วงของรอยต่อครับหลายๆคนก็รอช่วงเวลาที่จะพักผ่อนในช่วงปลายปีแล้วเพื่อที่จะกลับมาสู้กันใหม่ดำเนินชีวิตกันใหม่ในช่วงของต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สรุปทบทวนกันหน่อยครับเราจะดูเรื่องของทบทวนปีเก่าแล้วก็ดูไปถึงปีใหม่ครับอาจจะต้องต้อนรับปีใหม่กันด้วยนะครับทีนี้ประเด็นของการต้อนรับปีใหม่ก็ต้องพูดคุยกันครับจะต้อนรับปีใหม่กันอย่างไรดีอย่างหนึ่งที่น่าจะพูดถึงก็คือเรื่องของการต้อนรับปีใหม่อย่างพอเพียงนี่แหละครับเป็นอย่างไรต้องสนทนากับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับอาจารย์ทวีศักดิ์อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกรัตน์และท่านผู้ฟังครับ
ปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้หลายๆคนกำลังใจจดใจจ่อให้รอสิ้นปีเสียทีนะครับจะได้ไปพักผ่อนเดินทางกลับบ้านไปท่องเที่ยวแล้วก็รอให้ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดินทางเข้ามาครับอาจารย์ครับหลายคนก็เตรียมแล้วนะที่จะต้อนรับปีใหม่ครับต้อนรับยังไงดีครับอาจารย์ครับเห็นอาจารย์บอกว่ามันน่าจะต้องต้อนรับปีใหม่อย่างพอเพียง
ครับก็ต้องต้อนรับอย่างมีเหตุมีผลมี ความรู้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องตามอัตภาพของแต่ละคนนะครับ
ครับ อ่าอาจารย์ต้องขยายความแล้วครับ
อ่าทีนี้ส่วนใหญ่ อ่าส่วนใหญ่ของเราก็จะเรียกว่า เอ่อจะรื่นเริง
อ่า
สนุกสนานกันสุดเหวี่ยง เต็มเหนียว
<laughs>
คือคือเมื่อก่อนเราก็มีแค่เหล้าเบียร์ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ตอนหลังมันก็มียาเสพติดเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อ่าอ่าอ่า
กระท่อมกัญชาอีกอะไรอีก นะฮะ
<laughs> ครับ
ฉะนั้นปกติสติไม่มีอยู่แล้วอย่าไปบอกว่าใช้สตินะมันแต่ละคนไม่มีอยู่แล้วไม่งั้นก็คงจะไม่แสดงฤทธิเดชอะไรต่างๆมากมายถึงเพียงนี้
เออ ครับ อืมอืม
นะฮะ อ่าก็ยิ่งมาเจอไอ้น้ำเปลี่ยนนิสัยหรือควัน หรือลมอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะอะไรก็แล้วแต่ท
ครับ
ีนี้มันมันอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่เราก็อยากจะมองสังคมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะว่า ก็เรื่องของสังคมโดยทั่วไปมันก็มีความแตกต่างกันนะครับ
อืม
ในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของฐานะเรื่องรายได้ ทีนี้ถ้าเป็นครอบครัวที่เขาเขามีปัญหาเนี่ยหมายถึงว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง เอ่อแล้วก็เอ่อเช้าก็ก็หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าก็แล้วแต่เนี่ยหรือเช้าหาหาเช้ากินเช้าเลยอะไรอย่างนี้
ครับ อืมอืมอืม
มันมันก็ถ้าเขามีครอบครัวหมายว่า เอ่อมีเด็กเล็กอะไรต่างๆเนี่ยนะไอ้เด็กเล็กนี้มาก็ได้รับความ มันกดดันนะมันสร้างความเครียดให้กับเด็กๆต่างๆเหล่านี้นะไม่ว่าจะอยู่ในชุมชนสลัมชุมชนแออัด
อืม อื มๆ ครับ
เด็กด้อยโอกาสหรืออยู่
อืม
หรือบางเออแล้วที่อยู่ในอะไรฮะสถานอะไรต่างๆแต่ว่าไอ้สถานพินิจหรือว่าอยู่ในสถานที่อะไรเฉพาะมันก็อยู่ในกลุ่มของตนเองก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ทีนี้ว่าอยู่ในสังคมทั่วไปเนี่ย
อืมๆ
ก็เห็นโทรทัศน์ใช่ไหมครับโทรศัพท์มือถือ
อืม เขาก็รื่นเริงกัน
มีการประชาสัมพันธ์
อืมครับ
นะกับ ก็ก็ก็เรียกว่าเป็นสิ่งเร้าอ่ะนะฮะกระตุ้น
อืม
อ่าเวลาโฆษณาจะเป็นขนมเค้กไอศกรีมอาหารนู่นอย่างนี้
อืม ครับ
มันมันมันห้ามไม่ได้หรอกครับว่าความความอยากความอยากมีอยากเป็นเหมือนคนอื่นนะครับ
อืม ๆ ครับ
ก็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 นี่แหละครับเราถึงจะนำมาสู่การพูดคุยว่าก็พอเพียงพอเพียงก็หมายถึงว่าตามกำลัง
อืม
คือคือบางคนเนี่ยถึงแม้จะมีฐานะดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าสุขภาพไม่ดีเนี่ยก็จะเต็มที่เนี่ยมีเงินเป็นถุงเป็นถัง
อืมๆ
อยากจะกินนู่นดื่มนี่อยากจะเปรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็ไม่พอเพียงนะฮะ
ครับ
มันมันก็ยิ่งบั่นทอนไอ้ความแข็งแรงความสุขภาพอะไรต่างๆเนี่ย
อืมๆ
ฉะนั้นที่เรามากล่าวกันเนี่ยก็คือว่า
ครับ
เอาเอาเอาเรื่องปกติกันแล้วกันว่าพอเพียงนี่หมายถึงว่าพอเพียงแต่ละคนไม่เหมือนกัน
คือพอเพียงเนี่ย
พอเพียงแต่ละครอบครัวก็ไม่เท่ากัน
ครับ พอเพียงนี้ต้องอธิบายอย่างนี้หรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
นะฮะ
คือต้องตามฐานานุรูป
อ่ะ
อ่ะ นี่ถ้าพูดกันตามตรงไปตรงมานะ
ใช่ ใช่ใช่
คือถ้ามีกำลังจ่ายก็อาจจะจ่ายได้มากขึ้น ถ้าไม่มีกำลังจ่ายก็ต้องอยู่ในภาวะพอเพียงในแบบของตัวเองเหมือนกัน
ครับคือคือมีตังค์จ่ายแต่ยังมีหนี้อยู่นี่ก็ก็ก็ไม่ฐานะนุรูปนะฮะ
อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ตามฐานานุรูป
เดี๋ยวว่าเจ้าหนี้มาทวงอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
คือคือคือบางครั้งเนี่ยมันมันมันอย่างนี้นะครับว่าคือพอมันหลงลืมสติเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วยิ่งเราไม่ได้ทำบัญชีเราเราไม่ได้แยกบัญชีว่านี่สำหรับรายจ่ายอ้าวอันนี้ครอบครัวเนี่ยหมายถึงว่าอ้าวถ้ารายจ่ายสำหรับลูกที่จะไปโรงเรียนทุกวันนะ
ครับ
เราจะต้องกันเงินเป็นเป็นรายเดือนเลยเพื่อความแน่นอนอ่ะ
อืม
จะไม่เงินจะได้ไม่ขาดมือเขาก็ต้องต้องกินข้าวมีค่ารถมีค่านมค่าขนมเล็กๆน้อยๆอะไรก็แล้วแต่ทีนี้ว่าส่วนอื่นล่ะครับไหนเงินสำหรับหมุนเวียนธุรกิจการค้านะสมมติเราทำงานเนี่ยถ้าเราไม่ได้จัดสรรอย่างนั้นเนี่ยมันก็จับแพะชนแกะเนี่ยเงินมันขาดมือแน่นอนนะครับ
อืมอืม
บางทีก็มีคนมากระซิบบอกเลขเด็ด เออก็ไปแทงไปทุ่มหวังทีเด็ดอะไร <laughs> ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ หรือว่า
ครับ
ชวนกันไปสังสรรค์แล้วก็ลืมตัวไปเงินติดกระเป๋าไม่ได้เอาไปแบ่งไป กันไว้คือคือเราก็ไม่ไม่บริหารจัดการเงินกันแล้วก็ไม่มีบัญชีด้วยเนี่ย
อา
ดังนั้นไอ้หนี้ครัวเรือนมันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่เราเราเราเคยคุยกันนะครับ
ครับ
ทีนี้ว่าเอาโดยทั่วไปว่าเจอกันเอาในครอบครัวมันก็ต้องมีทานข้าวญาติมิตรพี่น้องมาเนี่ยนะครับ
อืม ๆ
เอ่อเรื่องอาหารการกินเนี่ยถ้าทำเองได้ดีฮะมันจะประหยัด แล้วทุกคนก็มีส่วนร่วมมือในการทำด้วยนะครับอย่าคิดว่าโอ้ยอยากจะสบายสบายอยากจะนั่งกินนอนกิน <laughs> เราเราทำให้มันเป็นกิจกรรมสิครับว่าเราก็จะได้มีส่วนร่วมอ้าวเอาตั้งเซตเมนูขึ้นมาเลยหาฉันทามติ
อืม
ใครไปจ่ายตลาดใครเตรียมอาหารใครจะปรุงอาหาร
ครับ
ใครจะล้างจานใครจะเสิร์ฟใครจะอะไรเนี่ยมันทำให้มันสนุกได้อะนะครับ
อา อืม
คือ คือถ้าเราเตรียมกันอย่างมีแผนแล้วก็มีกิจกรรมที่จะกระชับความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วเนี่ย หนึ่งค่าใช้จ่ายมันประหยัดลงมากเลยนะครับ
อื
เอ่ออย่างน้อยๆนี่ผมว่าอาจจะหนึ่งในสี่หรือหนึ่งในห้าถ้าเราไปซื้อมานะฮะ
ม ๆ ครับ
แล้วความอร่อยอร่อยนี่มันก็เราก็อาจจะอร่อยอร่อยกว่านะครับแต่ละคนก็อาจจะมีสูตรใครจะโชว์เรื่องผัดใครจะเรื่องนึ่งใครจะเรื่องทอดใครจะต้มยำใครจะทำอะไรแกงจืดว่ากันเลยเอาคนละอย่างให้มีส่วนร่วมกันนะฮะ
อืม
แล้วความสะอาดเราก็ไม่ใส่ผงชูรสใช่ไหมครับมันก็ปลอดภัย
อืม ครับ
แล้วก็ไม่แล้วก็ปรุงด้วยอาหารรสที่กลมกล่อมไม่เค็มจัดไม่หวานจัด
อืม
ไม่เผ็ดจัดไม่เปรี้ยวจัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ย แล้วมันก็ปลอดภัยแล้วเราก็ต้มให้สุกปรุงให้สุกเนี่ยแล้วก็ มันก็เป็นความสนุกอะที่มันได้มีส่วนร่วมกันแล้วก็เวลาอยู่ในวงเนี่ยนะครับ
ครับ
เราพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เรื่องเรื่องเหล้ายาปลาปิ้งมันจะตามมาด้วยนะครับไอ้น้ำเปลี่ยนนิสัย
อืม
<laughs> นะ
<chuckles> ครับ
ถ้าบางครั้งมัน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 มากเกินไปเนี่ย
อา
คนคนก็ลืมตัวก็พูดเพ้อเจ้อพูด เอ่ออะไรที่มันเกินเลยไปหรือว่าพูดโดยไม่ระมัดระวัง
อืม
มันก็จะไปกระทบกระเทือนจิตใจยิ่งไป เปรียบเทียบไปเหน็บแนมหรือไปพูด
อา
อวดไปเปรียบเทียบกันอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดน้ำโหกันได้นะฮะ
ๆครับ อา
ฉะนั้นมีอะไรเราควรจะ
ๆ
ค่อยๆพูดกันไอ้คนที่ล้มแล้วเราก็ต้องให้กำลังใจ
ครับ
แล้วก็ให้คำแนะนำให้วิธีคิดช่วยกันอย่าไปทับถม
อืม
หรืออย่าไปสอนเขา
<chuckles>
<laughs> นะฮะเราเราพูดด้วยความหวังดีแล้วก็มัทุรสวาจาอะไรต่างๆแต่ทีนี้อันนี้จะทำได้กันมากน้อยแค่ไหนนี่มันคงลำบากเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าพอมารวมกลุ่มกันก็แย่งกันพูดแล้วก็แย่งกันยกแก้ว
อืม <chuckles>
<laughs> อะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยเป็นสาเหตุที่เราเลยอยากจะชวนว่าต้อนรับปีใหม่อย่างพอเพียงเรารับประทานอาหารการกินก็พออิ่มอะไม่แน่นท้องพุงกัน
<chuckles>
<laughs> แล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลกันหรือว่าเมาจนหัวทิ่ม
ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ อะฮะ
มัน อ่าแล้วแล้วการสังสรรค์อยู่ในบ้านมันจะปลอดภัยกว่า
ครับ อืมอันนี้
อยู่ใน
อันนี้สำคัญนะ
อยู่นอกบ้านมันมีความเสี่ยงนะฮะ
เพราะเทศกาลนี้ทุกคนก็ใส่กันเต็มที่เต็มเหนี่ยวอย่างที่อาจารย์ว่า
อ่า
แล้วยิ่งถ้าเมาสุราหรือเมาอะไรแล้วออกไปขับรถขับรานี่
ใช่สุดเหวี่ยง
โอ้โฮ เดี๋ยวกระทบคนอื่น
ใช่
อืม
ใช่ไม่ควรเลยไม่ควรออกไป
ใช่ครับ
เพราะคนที่จะออกไปซื้ออะไรเพิ่มเติมจากปากซอยจากร้านสะดวกซื้อหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่เอาคนที่ไม่ดื่มหรือดื่มน้อยที่สุด
อืมๆ ครับ
ให้เขาทำหน้าที่ไป
อืมๆ
ไอ้คนที่ เดินไม่ตรงแล้วอยากให้ฉันแน่ฉันไม่เมา
<laughs>
<laughs> ขอกอาสาขับไป
ครับ
ไม่ได้นะครับ
อ๋อ อีกข้อหนึ่งนะอาจารย์ คือใช้เด็กไปซื้อไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
<chuckles>
ไม่ได้
อา
นะฮะ เนี่ยเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องชีวิตประจำวันจริงๆ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อยากพูดถึงเรื่องทำบุญนะครับ
อาๆๆ
เราเราอย่าไปแข่งขัน
ครับ
โอ้โหนี่เขาเขาตักบาตรนะเขาถวายสังฆทานนะเขาไปปล่อยนกปล่อยกาเขาไป บริจาคเงินเข้าวัดสร้างน่นสร้างนี่อะไรเนี่ยไม่เป็นไรใครมีกำลังก็ปล่อยเขาทำไป
อืม ครับ
ไอ้บุญจริงๆเนี่ยมันมันมัน อยากจะพูดไปเลยแล้วกันนะ
อะฮะ
เราคงเคยได้ยินคำว่าบุญกิริยาวัตถุก็คือที่ตั้งแห่งการกระทำดี
อา
หลักๆหัวข้อใหญ่ๆมีอยู่สามประการก็คือ
ครับ
หนึ่งการให้
อืม
ก็คือทานนะฮะ
ครับ
ทานะภาษาบาลีก็คือการให้ อันที่สองก็คือศีลศีละเนี่ยก็คือการเว้นจากการทุจริต
อืม
แล้วก็สามก็คือภาวนา
ครับ
ภาวนาก็ไม่ใช่มาท่องบนไม่ไม่ใช่นะครับแต่หมายถึงว่าเมื่อเราได้ฟังธรรม พระธรรมคำสอนแล้ว แล้วเราก็นำมาพิจารณาไตร่ตรองตามตามคำสอนพระตามพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
อืม
มาพิจารณามาคือไม่ใช่มานั่งคิดเองไม่ใช่นะแล้วภาวนาไม่ใช่ท่องบนอย่างที่เข้าใจนะฮะไม่ใช่นะฮะอันนี้คือภาวนานี่หมายถึงปัญญา
ครับ อา ๆๆครับ อา
ศีลนี่ก็หมายถึงเว้นจากการ กระทำทุจริตทางกายและวาจา
ครับ
ส่วนทานเนี่ยมันก็มีสามอย่างนะครับ
อืม
หนึ่งวัตถุทาน
ครับ
เราไม่มีตังอะไรไม่เป็นไร
อืม
ก็ให้อย่างอื่นได้ก็คือ
ให้ด้วยการกระทำก็ได้อืม
วัตถุทาน แล้วก็ธรรมทานนะฮะ
ครับ
ธรรมทานนี่ก็หมายถึงว่าถ้าเรามีความรู้มีปัญญามีอะไรเนี่ย ถ้าทางธรรมะเราก็ให้ความรู้ทางธรรมะถ้าเราไม่มีความรู้ทางธรรมะเรามีความรู้ทางโลกมีวิชาชีพเรื่องการทำอาหารการกินเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของอะไรก็แล้วแต่เราก็สอนแนะนำคนอื่นได้ชี้แนะคนอื่นได้
อืม อืม
และที่ประการสุดท้ายก็คืออภัยทานนะฮะ
อา อันนี้อันนี้สำคัญเลยนะ
การเว้นโทษให้กับคนอื่น
ครับ
อ่า
อืม
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ว่าทำกันได้ยากนะครับ
อืม
เพราะผู้ที่จะอภัยได้นี่หมายถึงว่าต้องมีเมตตา
ครับ
มีความกรุณาก็คือพรหมวิหารสี่นะฮะ
อืม
อ่าก็คือมีความเมตตากรุณา
ครับ
มุทิตาก็คือความพลอยยินดีแล้วก็อุเบกขาก็คือการวางเฉยถ้าเรามันมันทำอะไรไปหมดแล้วเนี่ยไม่ได้ก็ต้องวางเฉยแต่ถ้าเราไปมีอารมณ์ร่วม
ครับ
ไปโกรธไป อะไรต่ออะไรโมโหโกรธาเนี่ย
อา
มันก็จะต่อให้เกิดการกระทำทุจริตทั้งวาจาแล้วก็ทางการกระทำด้วยนะครับ
อืม อืม จริงๆก็คือช่วงปีใหม่เนี่ย ถ้าถือโอกาสกันก็คือไปหาความมงคลให้กับชีวิต คือแน่นอนละมันมีการสังสรรค์มีอะไรกัน แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มต้นปีใหม่ก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์สักหน่อย ไปทำบุญทำทานเพื่อเพิ่มความมงคลให้กับชีวิตนะอาจารย์ แต่ว่าประเด็นคือเราชอบเข้าวัดไปอาจารย์ คือไปทำบุญปีใหม่ก็จริงไปเข้าวัดแล้วไปขอ พอขอเสร็จทีนี้ภาวนาไม่ใช่อย่างที่อาจารย์ว่าแล้วไม่ใช่ไตร่ตรองแล้ว
ไม่ใช่
แต่ว่าภาวนาคือขอให้ถูกหวยขอให้รวย <laughs> อย่าง อย่างนี้ก็จะไม่ได้อะไรนะ
ไม่ใช่อันนั้นอธิษฐานไอ้ ขอนู่นขอนี่นะฮะ
ใช่ใช่
ทีนี้ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่เรียกว่ากุศลกรรมบทก็คือ
ครับ
ทางแห่งการกระทำดีก็คือ
อ่า
มีสามอย่างนะครับก็คือกาย
อ่า
วาจาแล้วก็ใจ
อ่า ครับ
กายนี่ก็อยู่ในศีลห้าก็มีนะครับสามข้อเนี่ย
อ่า
ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ไปลักขโมยของเขาไม่ประพฤติผิดในกาม
อ่า
นะฮะ
ครับ
ส่วนวาจานี่ก็คือวาจา ทางวาจาก็คือพูดเป็นวจีสุจริต
อ่า
ก็คือพูดสุภาพพูดความจริง
ไม่ส่อเสียด
พูด
ไม่ยุแย่
พูดพูด พูดพูดแบบสุภาพพูดความจริงก็คือไม่โกหกพูดแบบน่าฟัง
อ่า ครับ
พูดแบบมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อ่า อ่า
ทีนี้ทีนี้ไอ้นี้สำคัญนะครับว่า เอ่อเราจะพิสูจน์เราชอบพูดว่าคนดีกับคนไม่ดีต่างกันอย่างไร
ครับ
เอาเราดูจากกายสามข้อที่เราพูดถึงเราก็ เราก็ชี้ให้เห็นได้นะครับ
อืม
คนที่แบบเอ่อไม่กลัวบาป ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ลักขโมย
อืม
ฉ้อราษฎร์บังหลวง
อืม
โกงเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็คนไม่ดีแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ประพฤติผิดในกามก็ผิดลูกผิดเมียผิดผัว
อืม
หรือผิดชายชายผิดหญิงหญิงอะไร
อืม อัน อันนี้ไม่ใช่เสรีภาพนะ
ไม่ใช่เสรีภาพ
อ่า ผิดลูกผิดเมียนี่ไม่เสรีภาพนะ
นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะโยงทางใจก็คืออย่าไปเพ่งอยากจะได้ของเขาอย่าไปอิจฉาเขาอะไรพวกนี้มันก็คือเอ่อมันก็คือทุจริตอ่ะ
ใช่ครับ อ่ะ
อ่า
อ่ะก็
ทีนี้ผมผมอยากมาตรงนี้นิดนึงวจีทุจริตเนี่ยซึ่งในในการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นด้อมเป็นแด้มเป็นฝักฝ่ายเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ อ่า
ถ้าคนดีเนี่ยเขาจะไม่ใช้วจีทุจริตนะครับเขาก็จะเป็นวจีสุจริตอย่างที่เราพูดกันนะ
ครับ
แต่ถ้าวจีทุจริตพูดจาหยาบคายเอะอะมะเทิงด่าทอโวยวายพูดพูดโกหกอาจจะความจริงมีอยู่นิดเดียวแต่โกหกตั้งครึ่งตั้งค่อนอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็ไม่ใช่แล้ว
อืม
ด่ากราด เอ่อ อะไรต่างๆสารพัดพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระเนี่ย
อ่า
เนี่ยคือถ้าการเมืองเราเราไม่ยกระดับอย่างนั้นนะไม่มีทางที่จะเป็นประชาธิปไตยอย่างที่ทุกคนคาดหวังกันนะ
ครับ
เราต้องพูดกันอย่างมีเหตุมีผลมีหลักการ
อืม
แล้วก็ต้องคิดถึงส่วนรวมแต่ส่วนใหญ่ก็จะคิดว่า เอ่อเพื่อเพื่อผู้นำของเขาอะนะครับ
<laughs> อ่าอ่า อ่ะเอาเป็นว่าเป็นอนุสติอาจารย์ทบทวนปีนี้เพื่อที่จะก้าวสู่ปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ให้ได้
ครับ อีกนิดเดียว
ครับ
ทำบุญอย่างอย่างที่ไม่ต้องเสียเงินเลยคนเขาไปทำบุญมาเขาไปทำดีมาเราก็อนุโมทนาเราก็ได้บุญแล้วนะครับ
อ่า อ่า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 
ไม่ได้เสียตังค์สักแดงเดียวนะครับ
ครับ
หรือว่าเราทำบุญแล้ว เราได้ทำบุญแล้วเราไม่ใช่จบแค่นั้นว่าอ่ะเรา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 ก็แบบมีความสุจริตใจเงินก็สุจริต เรายังสามารถ อุทิศส่วนกุศลต่อไปอีกเลยนะครับ
อืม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 อ้าวสรุปแล้วกันอาจารย์คิดดีพูดดีทำดีถือว่าดีเพื่อต้อนรับปีใหม่อย่างพอเพียงนะ
นะฮะ ครับ อ่า อ่าแต่อย่าคิดว่าทำได้แล้วกันนะครับต้องศึกษาพระธรรมนะครับ
ปิด ครับ เอาปิดท้ายกันที่รัฐธรรมนูญครับอาจารย์ครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับวันนี้หมวดสามสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยเราอยู่ที่มาตราสามสิบสองครับอาจารย์ครับ วันนี้เราสองมาตรานะครับมาตราสามสิบสองกับมาตราสามสิบสาม สามสิบสองบอกว่าบุคคลย่อมมีสิทธิในความเป็นอยู่ส่วนตัวเกียรติยศชื่อเสียงและครอบครัว วรรคสองบอกว่าการกระทำอันเป็นการละเมิดหรือกระทบต่อสิทธิของบุคคลตามวรรคหนึ่งหรือการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าในทางใดจะกระทำไม่ได้เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นเพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะครับนี่มาตราสามสิบสองครับอาจารย์ครับ
ครับวรรคแรกก็พูดถึง ทั้งสองส่วนเลยนะครับทั้งส่วนตัวแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ
อ่า อ่าอ่าเป็นสิทธิ์นะครับ
นะฮะ ฉะนั้นเองเนี่ยจะไป <coughs> ละเมิดโดยที่กฎหมายไม่ได้บัญญัติแล้วก็จะไปกระทบกับเกียรติชื่อเสียงเกียรติยศอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ
อืม ไม่ได้ อ่า
มันก็มี หมิ่นประมาท
ครับ
มีการ กล่าวร้ายอะไรต่างๆเนี่ยกฎหมายอาญามีหมดเลยนะครับ
อืมอืมอืมคือกระทบสิทธิ์ไม่ได้
อ่าแต่อันนี้บุคคลธรรมดานะครับ
ครับ
ยิ่งบุคคลระดับสูงนี้ยิ่งต้องมีเลยนะครับ
ใช่ใช่
ต่างประเทศนี่ผู้นำประเทศมีอะไรเขาก็มีหมดนะฮะ
อ่า อ่าอ่า
ของเรายิ่งพระมหากษัตริย์นี้ยิ่งต้องมีอยู่แล้วเรามีมาตลอดอยู่แล้วนะฮะ
ครับก็คือไปกระทบต่อสิทธิ์ไม่ได้เว้นแต่นะอาจารย์มีข้อยกเว้นนิดนึงก็คือ
ไม่ได้ไม่ได้
เรื่องของประโยชน์สาธารณะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นถึงจะทำได้
เท่าที่จำเป็น
อ่า
ครับ
นะครับ อันนี้มาตราสามสิบสองครับต่อที่มาตราสามสิบสามครับอาจารย์ครับบุคคลย่อมมีเสรีภาพในเคหสถานนี่เป็นวรรคแรกครับวรรคที่สองบอกว่าการเข้าไปในเคหสถานโดยปราศจากความยินยอมของผู้ครอบครองหรือการค้นเคหสถานหรือที่ระโหฐานจะกระทำไม่ได้เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาลหรือมีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติครับอันนี้เป็นสิทธิเสรีภาพในเคหสถานของเรานะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับก็เคหสถานโดยปกติเนี่ย
อืม
บ้านของเรา ถึงแม้จะไม่มีรั้วรอบขอบชิดแต่ก็มีแสดงอะไรเป็นอาณาเขตเป็นบริเวณเนี่ยนะฮะ
ครับ
บุคคลใดไม่ได้รับเชื้อเชิญจู่ๆจะ ถือสิทธิ์เดินเข้ามาเข้ามาในเคหสถานนี้ไม่ได้นะครับถ้าเจ้าของบ้านไม่อนุญาต
อ่าอ่าอ่า
ยกเว้นว่าคนที่คุ้นเคยกันเพื่อนบ้านกันหรือเพื่อนมาหา
ครับ
ก็อันนั้นก็ถือวิสาสะอันนั้นไม่มีปัญหา
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่นี่ไม่มีสิทธิ์เลยนะครับนั่นก็เข้าข่ายบุกรุกเลยนะฮะ
ครับอืมอืมเหมือนที่เป็นข่าวนะอาจารย์นะที่มีดาราท่านหนึ่งกำลังต่อเติมบ้านเนี่ยแหละแล้วมีรปภเข้าไปที่ห้องนอนไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยถือว่าละเมิดละ
นะฮะครับ อันนั้นเป็นสิทธิ์ อ่ะ อ่า
อ่า
ใช่ใช่ไปไปล่วงละเมิดสิทธิ
ครับ
ในเคหสถาน
อืม
ซึ่งอย่าว่าแต่เข้ามาในตัวบ้านในที่ระโหฐานที่ลับตาเลย แม้กระทั่งแค่เอ่อหายใจชะโงกหน้าเข้ามาก็แย่เหมือนกัน <laughs> ริมรั้วเนี่ย แม้กระทั่ง ผลมะม่วงมันย้อยไปแล้วก็ไปเด็ดบอกว่ามันมาที่ฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ครับ
มันก็มีความละเอียดอ่อนของกฎหมายเหมือนกันนะ
ใช่ครับอ่าอันนี้ดูดู
แล้วก็ส่วนต่อไปเนี่ยถ้ามันมันมีเกิดความขึ้นมานะครับ
อ่าอ่า
ฉะนั้นเองที่ว่า จะบุกรุกจะเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
จะเข้าไปบุกรุกจะไปขอค้นบ้านหาตัวหาหลักฐานหาอะไรเนี่ย
อืม
โดยไม่มีหมายศาลนี้ไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเขามาขอค้นสิ่งแรกที่เราต้องถามนะครับอาจารย์ครับก็
แล้วต้องแสดงตัวตนอย่างชัดเจนนะครับสังกัดอะไรอ่ะ
ก็คือ
ใช่ครับ
เราถามตำรวจว่ามีหมายศาลหรือเปล่าถ้ามีหมายศาลถึงจะให้เข้ามาค้นได้
ใช่ ใช่
อ่า
คือจะมาจับตัวจะมาค้นบ้านนะหมายค้นมีไหม
ครับ
หมายจับมีไหมถ้ากับบุคคลนะนะฮะ
อืมอืม แต่นี่ยกเว้นความผิดเฉพาะหน้านะ
ถ้าไม่มีนี่คุณมันไม่ได้เลย
ถ้าเฉพาะหน้าเห็นปุ๊บจับได้เลยเหมือนกันนะ
อ๋อไอ้ที่กระทำผิดซึ่งหน้านะครับอันนั้นก็ทันทีอยู่แล้วนะฮะกฎหมายให้อยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า ใช่ครับอ่านี่เป็นรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสามครับอาจารย์ครับก็
ก็ขอให้มีความสุขวันปีใหม่กันนะครับแล้วหลังปีใหม่แล้วก็กลับมาเผชิญ
ถือโอกาสส่งท้ายปีเก่านะครับอาจารย์ครับบอกลาปีเก่าแล้วก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าก่อนครับอาจารย์ครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงครับอาจารย์ครับ
อ่ะ ครับก็อยู่ที่แต่ละท่านที่จะดูแลตัวเองนะครับว่า
อ่า
จะดูแลสุขภาพห่างไกลจากการเจ็บป่วย ห่างไกลจากการเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บ เอ็น ซี ดี
อืม
อะไรทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ที่เราทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ฉะนั้นเราเราต้องมีความรู้แล้วก็ยับยั้ง
อืม
อะไรที่เป็นโทษนะครับ
ครับ ดูแลตัวเราเองครับแล้วก็สุขภาพดีกันทั่วหน้า
ขอให้โชคดี โชคดีปีใหม่กันทุกคนเลยนะครับครับ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันปีหน้าครับอาจารย์ครับ
ได้ครับครับครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลครับ นักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับ ก็ถือโอกาสพูดคุยการส่งท้ายปีนี้ครับ แล้วก็ต้อนรับปีใหม่อย่างพอเพียงในประเด็นที่เราพูดคุยสนทนากันครับ ช่วงหน้าล็อกคอตีข่าวครับ ช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สภาความคิด